กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 417 ค่ะ ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 19 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์จ้ะ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆค่ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่ 1 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 2จ้ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา สมเด็จเก่ารายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3จ้ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญพระชัยค่ะ พระชัยหลังช้างนะคะ รายการที่ 4จ้ะ พระชัยหลังช้างนะคะ รายการที่ 4 รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระพุทธชินราชค่ะ เนื้อตะกั่วจ้ะ มีเลี่ยมนะคะพี่ๆขา พระพุทธชินราชจ้ะ รายการที่ 5 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดจ้ะ รายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่7จ้ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่8นะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ วัดโพค่ะพี่ขารายการที่9นะคะ พระปิดตากระดูกผีวัดโพจ้ะ รายการที่9ค่ะ รายการต่อไปรายการที่10จ้ะ รายการที่10เป็นสมเด็จฝังพลอยจ้ะ รายการที่10นะคะพี่ขา สมเด็จฝังพลอยจ้ะ200 บาทค่ะพี่ขา1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดด้วยนะคะพี่ขารายการที่10จ้ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขารายการที่11จ้ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจ้ะปี2534ค่ะพี่ๆค่ะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ รายการที่12จ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะคะพี่ขา รายการที่13จ้ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อทบรายการที่14จ้ะ มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อทบวัดชนแดนรายการที่14จ้ะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรอดวัดบ้านไผ่จ้ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อรอดวัดบ้านไผ่นะคะ รายการที่15จ้ะ รายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงจ้ะ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ขารายการที่16จ้ะ200 บาทค่ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจ้ะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆขารายการที่17ค่ะ รายการต่อไปรายการที่18จ้ะ18หลวงพ่อเมา วัดสี่เหลี่ยมจ้ะ รุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อเมาวัดสี่เหลี่ยมนะคะ ปี17จ้ะ รายการที่18นะคะ รายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ เป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆค่ะรายการที่19จ้ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินจ้ะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะพี่ขารายการที่20จ้ะ วันนี้รอบเย็นมีเพิ่มมาเป็น 30 รายการนะคะพี่ๆขา พิเศษวันเสาร์อาทิตย์จ้ะ รายการที่ 20 ค่ะ พระท่ากระดานจ้ะ 200 บาทค่ะพี่ๆขา 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาจ้ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะคะ รายการที่ 21 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ 22 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมจ้ะ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมรายการที่ 22 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ 23 เป็นเสมาพระพุทธชินราชจ้ะ เนื้อตะกั่วค่ะพี่ๆขา เสมาพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 22 โทษทีค่ะพี่ๆขา 23 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ 24 เป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินจ้ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ๆขาเหรียญหล่อใบพุทราจ้ะของหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินจ้ะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ 25 เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ หลวงพ่อเกษมปี 18 ค่ะพี่ๆขา รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 26 ค่ะ 26 เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ปี 17 ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ หลวงพ่อเกษมปี17จ้ะ ได้มา2เหรียญนะคะ หลวงพ่อเกษมปี17กับ18ค่ะมีต่อโค้ดค่ะพี่ขาต่อไปรายการที่27ค่ะ27หลวงพ่อกวยจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ปี17ค่ะอุ้ยโทษทีค่ะพี่ขาหลวงพ่อกวยรายการที่27ค่ะ ต่อไปรายการที่28ค่ะ28หลวงปู่ฟั่นค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะคะ ปี18ค่ะพี่ขา หลวงปู่ฟั่นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29จ้ะ29เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นจ้ะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ มีฝังตะกรุด3ดอกค่ะ ด้านหลังฝังตะกรุดนะคะพี่ขา หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะรายการที่29นะคะ จ้ะรายการต่อไปรายการที่30ค่ะ30เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมจ้ะ รุ่นแรกค่ะพี่ขา คุณแม่ชีบุญเรือนรายการที่30นะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง30รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ